โอเคครับเดี๋ยวทางนางสาวไทยขอนแก่นนะครับจะมาสัมภาษณ์นะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับที่คุณยิ้มนะครับได้เป็นสปอนเซอร์นะครับของนางสาวไทยขอนแก่นนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากที่คุณยิ้มก่อนเลยดีกว่าครับผมคุณยิ้มรู้สึกยังไงครับผมที่แบบว่าได้เป็นสปอนเซอร์ของนางสาวไทยขอนแก่นในปีนี้ครับผม
เอ่อรู้สึกยินดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามีคอนเซปต์ที่ตรงกันคือการผลักดันจังหวัดขอนแก่นให้เป็นเมืองซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ เอ่อยินดีมากๆที่คอนเซปต์ตรงนี้มันตรงกัน แล้วก็ดีใจที่ได้เห็นน้องๆทุกคนเข้ามาร่วมแสดงความสามารถ เอ่อผ่านการทำ Storytelling ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆในจังหวัดขอนแก่น แล้วก็รู้สึกภูมิใจกับการเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นมากเลยค่ะ
ขอบคุณคุณยิ้มมากเลยนะครับผมบอกเลยว่าคุณยิ้มเนี่ยสวยมากๆเดี๋ยวเราจะมาสัมสัมภาษณ์นางสาวไทยดีกว่าว่าอ่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับเดี๋ยว
ค่ะก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากๆเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในการประกวดนางสาวไทยขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะแล้วก็อยากฝากทุกคนนะคะติดตามด้วยว่าใครจะได้เป็นนางสาวไทยขอนแก่นเพราะว่ารู้สึกว่าปีนี้นางสาวไทยขอนแก่นไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ
อืม อ่ะแล้วมีคนหนึงนะครับจะมาประกวดปีนี้ด้วยเดี๋ยวให้เปยเปยดีกว่าว่าจะลงจังหวัดไหนดีกว่า feel นี้
สวัสดีค่ะ ก็ผู้เข้าประกวดนางสาวไทยขอนแก่นค่ะในปีนี้ค่ะ ชื่อนางสาวพนิดาสืบเมืองสายค่ะ เต้าหู้ค่ะ
อืม บอกเลยเปิดตัวแล้วฝากติดตามผลงานด้วยแล้วบอกเลยว่าแต่ละคนนี่สวยมากคุณยิ้มมิสอ่านางสาวบึงกาฬก็สวยมากและบอกเลยว่าขอนแก่นปีนี้ปังแน่บอกเลยรอติดตามกันนะครับขอบคุณนะครับคุณยิ้มขอบคุณนะครับนางสาวไทยขอบคุณครับบ๊ายบาย